แล้วนะครับ ปีนี้สีแสดมาง่ายๆครับในชุด ชาวหาดครับ
วัดสปาบ้านทุ่งครับผม
แต่รู้สึกจะประหยัดไปนิดหนึ่งครับเอาเสื้อตัวเล็กมาใส่ทุกตัวครับเหมือนซูเปอร์แมนครับใส่เสื้อเบอร์ S ตัวใหญ่ เกงเอาเกงในไว้ยกข้างนอก
ตอนนี้ผมกองอำนวยการกำลังงง
ก็คนที่
นักเรียนที่เป็นกรรมการนะคะ นักเรียนที่เป็นกรรมการขอให้ไปพบครูซีมนที่ ด้านทิศใต้นะคะ เต็นท์ด้านทิศใต้นะคะ นักเรียนที่เป็นกรรมการนะคะ จะเริ่มการแข่งขันแล้วขอไปพร้อมกันที่ด้านทิศใต้นะคะ ที่เต็นท์นะคะ
อยู่ไกลนะครับเราเลยไม่ได้ยินนะครับน่าจะเป็นการนำเสนอเพลงพระราชนิพนธ์ครับ
ถ้าเสียงดังกว่านี้คงจะดีมากๆเลยนะครับ
พอดีเราจำกัดเครื่องเสียงนะครับเราไม่อนุญาตให้ใช้ มีสีเหลืองสีเดียวครับดึกครับเราเอาเครื่องเสียงมาวางไว้ แต่มาวางเฉยๆนะครับไม่ยอมเปิด มีอุปกรณ์ประกอบนะครับสวยงามมากครับสีทองแล้วก็สีทองชาตินะครับ เป็นการแสดงของสีแสดแล้วก็บนอัฒจันทร์นะครับ มีการแสดงท่ามือครับสวยงามมากครับท่านี้ เป็นรูปน่าจะเป็นเรื่องของการถวายบังคมนะครับ ถ้ามีสีแสดมาบรรยายนะครับเราจะรู้ความหมายอีกเยอะครับ คนบรรยายจะเป็นคนเดาครับ และน่าจะนำเข้าสู่มาตรฐานพิทยาคมนะครับ เราก็เดาไม่ผิดครับใช่จริงๆครับเลือดม่วงขาวลงเส้นครับสำหรับสีแสดครับ
นายนิรุตธรรมใจนะคะนิรุตธรรมใจม.5 นะคะ ขอพบครูซิมนด่วนเลยนะคะนิรุตธรรมใจ
ชมเชียร์ลีดเดอร์ข้างล่างแล้วอย่าลืมมองที่อัฒจันทร์ด้วยนะครับ เป็นภาพประกอบของสีแสดนะครับกองเชียร์บนอัฒจันทร์ ปีนี้จัดได้สวยนะครับไปรอบ แบบมาจากงานงิ้วที่จังหวัดกระบี่มาครับ
จบไปแล้วนะครับการ